พวกเราเป็นทหารอาจจะคิดว่าโอ้แล้วผมจะเป็นอริยะได้ยังไงผมยังกินเหล้าอยู่เลยยังทุศีลอยู่เลยยังฆ่าสัตว์บ้างยังนั่นโน่นนี่บ้างเนี่ยนะโกหกบ้างเอ๊ะผมจะรอดไหมเนี่ยไม่ต้องกังวลพระพุทธเจ้าเปิดทางให้ทุกคนคุณติดตรงไหนบอกมาไหนใครติดตรงไหนบอกมาจะแก้ให้บุคคลในโลกนี้มีสิบพวกในสิบพวกนี้แบ่งเป็นห้ากลุ่มกลุ่มทุศีลกลุ่มมีศีลกลุ่มราคะกล้ากลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่านแล้วแบ่งเป็นกลุ่มละสองแบบคือพวกฟังกับไม่ฟัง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 จึงเป็นบุคคลสิบจำพวกในโลกเอาพวกทุศีลก่อนพวกแรกพวกทุศีลปกติก็ไปอบายอยู่แล้วแล้วถ้าไม่ฟังสุตตะของตถาคตก็ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญพวกทุศีลแต่มาฟังคำตถาคตจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมคนมีศีลปกติจะไปสุคติโลกสวรรค์แต่ถ้าไม่ฟังสุตตะของตถาคตจะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแม้ศีลดีก็ตามมีโอกาสหลุดไปอบายได้และถ้าฟังคำตถาคตก็จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมคนราคะกล้าถ้าไม่ฟังคำตถาคตจะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแต่ฟังคำตถาคตจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเหมือนกันมักโกรธฟุ้งซ่านตรัสไว้เหมือนกันทั้งหมดฟังคำตถาคตแค่ไหนมีระดับอีกฟังคำตถาคตแค่ไหนในพระสูตรนี้โยมต้องฟังโดยลักษณะฟังคำตถาคตให้กระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรคือฟังมากฟังบ่อยได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคือได้สมาธิบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีแล้วรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านหมายถึงอะไรหมายถึงโยมต้องมีการแทงตลอดคือความเข้าใจจนกระทั่งถึงที่หมายปลายทางเลยคือต้องเข้าใจละเอียดค่อนข้างมากด้วยคุณสมบัติแบบเนี้ยคนคนนี้แม้จะทุศีลอยู่ก็ตามมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมนี่คือข้อธรรมที่แก้ได้